ก็ นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ อันนี้ถ้าย้อนไปสักยี่สิบปีที่แล้วนะครับ โซนนี้ก็จะมีนะครับเด็กน้อย บ้านตะทึงน่าจะเยอะอยู่นะครับ <laughs> เลี้ยงวัวครับแต่ก่อน นะครับยุคสมัยนี้หายากครับไม่มีละ นี่คือ ดงของมันเลยครับตรงนี้นะฮะ แหล่งรวม ของกินนะฮะ ก็จะมีสระน้ำนะครับ นะฮะแล้วก็จะไล่นก นะฮะ วันนี้มาวัวนะฮะน้องชายไม่อยู่ครับ ประกาศตามหาน้องชายนะฮะ เที่ยวปีใหม่หายจ้อยเลยครับ <laughs> แต่ก่อนตรงนี้เป็นโพนนะครับเขา อาจจะคลองนาเอาออกแล้วนะครับเหลือแต่สระ นะครับน่าจะลอกใหม่ สระตรงนี้นะครับเป็นของ น่าจะบ้านสวงภูมิสวงนี่แหละครับ แต่ก่อนมีโพนใหญ่นะครับแถวนี้ หายเรียบครับ ตอนนี้กำลังตามหาวัวนะฮะ เจอแต่ควายนะฮะตอนนี้ ใส่เนาะวันนี้เนาะ น่าจะ ใส่เนาะเนี่ยเนาะ ตอนนี้เราเจอวัวแล้วนะครับ มีกี่ตัวแล้วเนาะวันนี้เนาะ ได้ข่าวว่าออกใหม่ สามตัว ได้ข่าวว่าออกใหม่สามตัว ต่อไปเราก็จะให้น้ำนะฮะตอนเย็น บ้านไหนเนาะคือมวนแท้เนาะวันนี้เนาะ สุดหล่อแห่งฟาร์มนะฮะ ตัวละหมื่นนะฮะ <laughs> สภาพตัวละหมื่นนะฮะ อันนี้บงบอกเลยว่า ไม่ใช่เจ้าของแน่นอนฮะ อืม สีส้นเหรอครับ นี่นะครับน่ารักน่ารัก นี่ อืมอืม อันนี้ ตอนนี้คลอดสามตัวนะครับ ตอนนี้คลอดสามตัวแล้ว แต่ก็ต้องวัวกินอยู่นะครับจะมีกระท่อมนะครับ อ่าแล้วก็จะมีต้นไม้อยู่ข้างหน้านะครับฟ้าผ่านะครับตอนนั้น นะครับตอนนี้จะมีกระท่อมหนึ่ง นะครับตอนนี้เขาเอาออกแล้ว นะครับ ตอนนี้เริ่มโล่งแล้วนะครับ ต้นไม้ก็น้อยลงนะครับ ดีนะครับ ปีนี้ไม่ไม่มีใครปลูกมันนะครับเลย ดู สบายสบายหน่อยนะครับ ปีที่แล้วโอ้โห นะครับ ปลูกมันเยอะนะครับ ปีนี้ราคาตกนะครับ คงไม่มีใครกล้าปลูกเพิ่มนะครับ อันนี้ก็ ข้างๆนะครับ ก็จะเป็นวัวของ น้องฝ้ายนะครับ อันนี้คุณแม่มาเอานะครับ นะครับถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ เฮ้ย